อ่านตามครูนะครับ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้ คำสรรพนาม อ่านและสังเกตคำสรรพนาม ฉันเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง มันฉลาดแสนรู้มาก ชื่อว่าเจ้าด่าง ผมคิดถึงคุณมาก และคิดถึงตอนที่เรากินข้าวด้วยกัน เขานิยมใช้โทรศัพท์มือถือกัน เด็กๆอย่างเรายังไม่จำเป็นต้องใช้ ท่านกลัวหลานรักอย่างผมจะไม่สนุก ถ้าอาหารอร่อย ผมก็จะไปเติม ถ้าไม่อร่อย ผมก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีก ฉัน ผม เรา เป็นคำที่ใช้แทนผู้พูด คุณ เป็นคำที่ใช้แทนผู้ฟัง ท่าน เขา เป็นคำที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง มัน เป็นคำที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของที่กล่าวถึง นอกจากนี้ยังมีคำอื่นๆอีก เช่น หนู ดิฉัน กระผม ข้าพเจ้า อาตมา และอื่นๆ เป็นคำที่ใช้แทนผู้พูด ท่าน เธอ โยม และอื่นๆ เป็นคำที่ใช้แทนผู้ฟัง และพระองค์ เป็นคำที่ใช้แทนเจ้านายที่กล่าวถึง คำที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่กล่าวถึง ซึ่งเป็น คน สัตว์ สิ่งของ เรียกว่า คำสรรพนาม เป็นหน้าต่อไปนะครับ